อีกตำนานความเชื่อของนกแสก ถูกจำแนกว่ามันคือนกผี มันถูกฆ่าด้วยคนมานานปี คำสาปนี้ยังอยู่ตลอดกาล ย้อนกลับไปเมื่อ 30 ปีก่อน ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ถูกล้อมรอบด้วยป่าใหญ่และภูเขาสูง มีชายคนหนึ่งชื่อทองปาน อายุประมาณ 40 กว่าปี เขาเป็นคนท้องถิ่นที่เคยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้เมื่อยังเด็ก แต่เมื่อเติบโตขึ้น เขาได้ออกจากหมู่บ้านไปเพื่อหางานทำในเมืองใหญ่ ทองปานไม่เคยคิดจะกลับมาเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้รับจดหมายจากญาติผู้เฒ่าว่า พ่อแม่ของเขาเสียชีวิตลง และทรัพย์สมบัติในบ้านเกิด ต้องให้เขามาจัดการเอง ทองปานจึงตัดสินใจกลับมา หลังจากที่จากไปนานกว่า 20 ปี เมื่อทองปานมาถึงหมู่บ้าน เขาพบว่ามันเปลี่ยนไปมาก ถนน ดิน ที่เคยเต็มไปด้วยรอยเท้าเด็ก และเสียงหัวเราะตอนกลางคืน ตอนนี้เงียบสงัดราวกับไร้วิญญาณ ชาวบ้านหลายคนที่ทองปานจำได้เมื่อครั้งยังเด็ก ก็หายไปหรือแก่ชราจนแทบจำไม่ได้เลย ขณะที่ทองปานกำลังสำรวจบ้านเก่าของตัวเอง เขาสังเกตเห็นว่า ชาวบ้านที่เดินผ่านไปมา ต่างมองเขาด้วยสายตาหวาดระแวง บางคนถึงกับหลบหน้า ทองปานถามคำถามกับพวกเขา ก็ไม่มีใครตอบเขา ยกเว้นคำพูดเดียวที่พูดออกมาเบาๆว่า อย่าออกไปตอนกลางคืน คืนแรกที่ทองปานนอนในบ้านเก่า เขาได้ยินเสียงประหลาดจากป่าด้านหลังบ้าน เป็นเสียงเหมือนนกกรีดร้อง คล้ายเสียงผู้หญิงร้องไห้ ทองปานพยายามไม่สนใจ แต่เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ จนเขาทนไม่ไหวต้องออกไปดู เมื่อทองปานเดินเข้าไปในป่า เขาพบว่าเสียงนั้นมาจากทิศทางของต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เขาเห็นเงาร่างบางอย่าง เกาะอยู่บนกิ่งไม้ ร่างนั้นมีดวงตาส่องประกายในความมืด เมื่อมันหันมามองทองปาน เขารู้สึกขนลุกทั้งตัว เพราะร่างนั้นใบหน้าเหมือนมนุษย์ แต่ลำตัวเป็นนกขนาดใหญ่ ทองปานตกใจ แล้ววิ่งกลับบ้านโดยไม่หันมามองอีกเลย แต่ในคืนนั้นเอง เขาฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมาหาเขาในฝัน เธอบอกว่าเธอชื่อวิไล และเธอเคยเป็นคนในหมู่บ้านนี้ แต่ถูกสาปให้กลายเป็นนกแสก เพราะความผิดที่เธอไม่ได้ก่อ เช้าวันรุ่งขึ้น ทองปานตัดสินใจถามชาวบ้านเกี่ยวกับวิไล แต่ทุกคนปฏิเสธที่จะตอบคำถาม บางคนถึงกับแสดงท่าทางโกรธเกรี้ยว และบอกให้เขาหยุดถามเรื่องนี้ แต่ในที่สุด ทองปานก็ได้คำตอบจากผู้เฒ่าคนหนึ่ง ที่ยอมเล่าเรื่องให้กับเขาฟัง ปู่เฒ่าเล่าว่า เมื่อหลายปีก่อน วิไลเป็นหญิงสาวที่สวยที่สุดในหมู่บ้าน แต่เธอถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด เพราะชาวบ้านเชื่อว่าเธอใช้มนต์ดำทำลายพืชผลของพวกเขา ความจริงแล้ว วิไลเป็นเพียงเหยื่อของการใส่ความ จากกลุ่มคนที่อิจฉาเธอ ชาวบ้านจึงจับเธอไปเผาทั้งเป็น และสาปแช่งให้วิญญาณของเธอไม่ได้ไปผุดไปเกิด วิไลกลายเป็นนกแสกที่ต้องวนเวียนอยู่ในป่าหลังหมู่บ้านนี้ตลอดกาล เมื่อรู้ความจริง ทองปานรู้สึกผิดแทนชาวบ้าน และอยากช่วยวิไลให้พ้นจากคำสาป เขาจึงตัดสินใจเดินเข้าไปในป่าในคืนถัดไป เพื่อตามหาวิไลและอยากรู้วิธีปลดปล่อยเธอ แต่เมื่อเข้าไปในป่า เขาพบว่าเสียงนกแสกดังขึ้นเรื่อยๆ และเงาล่างของวิไลก็ปรากฏตรงหน้าเขา วิไลพูดกับทองปานว่า เจ้าเป็นคนแรกที่พยายามช่วยข้า แต่เจ้ารู้หรือไม่ว่าคำสาปนี้ไม่สามารถปลดได้ จากนั้นเธอก็เล่าความจริงที่น่าสะพรึงกลัวให้ทองปานฟัง วิไลบอกทองปานว่าคำสาปนี้ไม่ได้มาจากชาวบ้านที่เผาเธอ แต่มาจากตัวเธอเอง เพราะในอดีตชาติ เธอเคยเป็นแม่มดที่ทรงพลัง และเธอเลือกที่จะสาปตัวเองให้กลายเป็นนกแสก เพื่อลงโทษชาวบ้านที่ทำร้ายเธอ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เธอกลับพบว่าคำสาปนี้ไม่ได้แค่ลงโทษชาวบ้าน แต่ยังทำลายล้างเธออีกด้วย วิไลบอกทองปานว่า เจ้าไม่ควรมาที่นี่ เพราะตอนนี้เจ้าก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของคำสาปแล้ว จากนั้นร่างของวิไลก็หายไปในความมืด และเมื่อทองปานมองลงมาที่มือของตนเอง เขากลับเห็นว่ามันเริ่มเปลี่ยนเป็นปีกของนกแสก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านไม่เคยเห็นทองปานอีกเลย มีเพียงเสียงนกแสกที่ดังขึ้นในคืนที่มืดมิด และบางครั้งหากใครโชคดีพอ พวกเขาอาจเห็นเงาร่างของทองปานและวิไลที่บินวนเวียนอยู่ในป่าใหญ่ คอยเฝ้าดูหมู่บ้านนี้ตลอดกาล และนี่ก็เป็นอีกตำนานความเชื่อของนกแสกว่าทำไมนกแสกจึงอยู่ตามต้นไม้ใหญ่ ไม่ให้ใครมองเห็น ถ้ามันมาเกาะที่บ้านหลังใด มันอาจจะพาวิญญาณไปอยู่กับพวกมันก็เป็นได้